ก็มาดูมาชมกันต่อ ยังไงครับทางด้าน กับดันแววครับ นิราชบุงหา มาที่โจ๊กอิทธิพล เปิดมาจังหวะนี้มาติดด้านบังลิกนพดลแล้วก็ประยุทธ์เจโซได้บอลอยู่ครับประยุทธ์ใส่เกียร์มาจังหวะนี้จะไปต่อได้ไม่ได้ ให้มาที่นิราชบุงหาเปิดมาลูกนี้นี่ สกัดมาได้ครับทางด้านบังดุล มาครับช้ำมาที่อักรอมอักรอมมา ลูกนี้แล้วก็ฟาวเสียแล้ว แล้วก็ผู้ตัดสินบอกว่าไม่ตรงจุดนะ มาครับมาดูกันต่อ แล้วก็เจ้าใบยิงลูกนี้นี่ยังไม่ตรงกรอบครับ เวลาแกคิดแกจะมีจังหวะจบด้วยนะ เก้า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 เออจบ เหมือน เออโอ้เป็นจังหวะดีเหมือนกันนะแกคิด นะครับ มากันมาดูกันต่อ ทางด้านเจ้าแซมเฉลิมพรครับได้บอลอยู่ครับจังหวะนี้แล้วก็เปิดบอลยาวขึ้นหน้ามาถึงหรือไม่ถึงครับทางด้านชัยยานครีมงตั้งเข้ามาติดทางด้านฉ่ำสุดดีนแล้วก็ไบรท์แย่งบอลจากฉ่ำฉ่ำชุดดีนเปิดมาติดทางด้านเจ้าไบรท์แล้วก็จังหวะสุดท้ายฉ่ำสุดดีนสกัดออกข้างแล้วก็ข้างไป เป็นบอลทุ่มของทางด้านเดอะบีทจะได้ทุ่มเข้ามาครับทางด้าน เดอะบีทอยู่ที่สุชาติให้มาที่เจ้าไบรท์ไบรท์ไปต่อได้หรือไม่ได้ครับทางด้านเจ้าไบรท์มองแล้วจังหวะนี้เราเปิดมานี่สั้นไปครับมันติดด้านฉ่ำแล้วฉ่ำสุดดีเปิดบอลยาวๆมาลูกนี้แล้วก็ออกข้างไปเสียแล้ว สกอร์เท่าไหร่ศูนย์ศูนย์ครับ มาดูครับจังหวะนี้ สุชาติชัยใหญ่แหวกมาได้สองแล้วก็ไปต่อได้หรือไม่ครับยังอยู่กับนายสุชาติให้มาประยุทธ์เขี่ยบอลออกมานี่มาติดด้านเจ้าแซมเมิดมาช่ำมงตั้งมาอยู่ที่ชัยยานักเครีแล้วก็ยังไงครับจังหวะสุดท้ายนี่กองพบไปทำฟาวเสียแล้ว มาครับมาดูต่อ พลิกมาลูกนี้กับตันแววให้มาประยุทธ์ ประยุทธ์จะไปได้หรือไม่ได้ครับพามาถึงเส้นหลังแล้วก็เฮ้ย ว้า จังหวะเปิดของประยุทธ์เตะไม่โดนบอลครับโอ้โห มาครับอักรอม ทิ้งมาแล้วก็แล้วก็เรียบแล้วก็เรียบแล้วก็ยังอยู่โอ้โห นี่แหละครับแม่ แลกทีมึงทีกูทีแล้วมาชำสุดิน จับลำดับก่อนนะ มาที่ เหนื่อย จะได้ทุ่มเข้ามาครับ คู่นี้เขาบอกว่าเคยร่วมทีมกันมาในหลายๆรายการครับ ทำให้จะรู้ทางกันดี มาครับกองภพ กองภพ ทุ่มมาสั้นๆ ยังอยู่ครับนะกองภพ เปิดยัดมาลูกนี้แล้วก็คว้าบอลมาได้ครับนะผู้รักษาประตูครับ เดี๋ยวต่อ ต่อเปิดมาที่ใบปล่อยบอลตกพื้นมาแล้วมาเข้าทางแล้วเจ้าแสมชะเริ่มมอแล้วไปโดนเจ้าใบทำฟาวครับ จะได้เป็นลูกฟรีคิกของทางด้าน ซีดานทัวร์ มาดูมาชมกันต่อ เปิดมาจังหวะนี้มงสกัดมาได้เข้าทางของด้านบังแล้วก็บังแววเหลือด้านกัปตันแววให้มาที่ด้านสุชาติสุชาติและก็ด้านชัยยานครีครับตวัดโด่งขึ้นมายังไงครับจังหวะนี้บอลตกพื้นแล้วมาเข้าทางของด้านกองภพแล้วก็เอาบอลมาได้ครับด้านนิรันดร์พุงอาไม้กับด้านชัยยายิงไกลลูกนี้แล้วก็วุ้ยตุ้ม ไป มาที่บังดุล อากรอมเล่นกับด้านเจ้าดุลดุลได้บอลจังหวะนี้แล้วไงล้มลงไปแล้วก็ทางด้านชัยยานครีครับได้บอลจะสวนขึ้นมาได้หรือไม่ได้ครับด้านชัยยาเอ้ยชัยยาจ๋าไปต่อได้ไหมจังหวะนี้ถึงบอลโยกลมมาแล้วก็เปิดบอลยาวๆมาให้กับด้านซ้ายไปแล้วก็เจ้าต้าถาปากรบ้างมีใส่ซ้าย ยังอยู่ ว้าว ดูกันต่อ บอลอยู่ที่ สีดานทัวร์ แถมสะ เฉลิมพร ดำเมงครับ ว่ารายการนี้ถึงแม้จะไม่ค่อยไม่ได้ดูลูกไฟของเขาครับ มาครับมาดูต่อมาที่ทางด้านเจ้าดุล ได้ไหมทางด้านนิราชเสียบอลครับอักรอมแยกบอลมาได้แล้วผู้ตัดสินเป่าบอกว่าทางด้านนิราชไปทำฟาวล์ครับ ฟรีคิกครับ ทำไมอัดฉีดเงียบจังคู่นี้แล้ว รอบรองรอบแปดทีมแล้วนะผู้กองโบนะ เฮียบอสนะ รอบแปดทีมนะ ไม่มีอัดฉีดเหรอ ไปดูใกล้ๆ ไม่โทรศัพท์ เรามาชมกันต่อฟรีคิก ปั่นด้วยขวาของด้านกองพบปั่นลูกนี้นี่ บอล ออกหลังไป <laughs> มองไม่เห็นเลย จะได้เปิดขึ้นมาครับมาได้โตโต้ครับ มาชมกันต่อครับเดอะบีทเอ็ก เฮียบอสว่าไง อย่าไปอย่าไปใครยิงได้รับไปเลยครับลูกละ หนึ่งพัน บาท จัดไป ผู้กองโมดว่าไง ใครยิงได้รับไปเลย หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันครับทางด้านทีมงานของซีดานทัวร์ มา ใครจะเกทับก็ สกิดเข้ามา มาครับเจ้าโต้ครับทางด้านผู้รักษาประตูครับจะเปิดบอลขึ้นมาลุ้นในแดนของทางด้านซีดานทัวร์ใช้บอลยาวๆมาจังหวะนี้แม่สั้นไปหน่อยครับมันติดทางด้านชัยยายังอยู่ครับทางด้านชัยเอ๋ยชัยยาชัยยาให้มาที่ทางด้านซ้ายครับสุชาติชัยใหญ่แทงต่อเข้ามาที่ทางด้านเจ้ายังไงครับทางด้านเจ้าคิมรัชนนท์มาโอ้แล้วใส่ด่างมาได้จังหวะนี้ก็พาบอลเข้ามาแล้วก็ ยังไม่ได้ ไป มาชมกันต่อ แสบแก้วหู มา ทางด้านเจ้าแซมเฉลิมบอล จังหวะนี้ครับจะเปิดขึ้นมา ใครได้ก่อนนี่ถือว่าได้เปรียบครับ เปิดบอลยาวๆขึ้นมาครับมาด้านทีมงานสีดานทัวยังไงครับเจ้าดุลชัยยามงสกัดมาจังหวะนี้ทันไหมทางด้านโจ๊กอิทธิพลสกัดออกข้างไว้ แล้วก็เป็นทุ่มของทางด้านสีดานทัวเอกผู้กองโมดบายน้องมะนาวอยู่ที่กองพบ กองพบอาจเสริมทุ่มมาทางด้านเจ้าดุลลูกนี้มงไม่ได้ครับโดนทัชยามงสกัดมาแล้วก็มาเข้าทางของด้านผู้รักษาประตูครับเจ้าโต้และผู้ตัดสินเป่าบอกว่าหมดแล้วก็หมดเวลาไปแล้วครับ เราจะพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อครับนะอ่าครึ่งเวลาหลังครับ โอ้คนดูเยอะนะข้างนอกเนอะ ไม่ได้สังเกตเลย นะ คนเยอะดูตาคนเยอะเลย สบายดีไหมพี่น้องเออฝั่งนู้น นี่อยากมีของมาแจกจังคนเยอะๆแบบนี้ เอาอะไรแจกดี อ่ะ เอาอะไรมาแจกดีสจอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวใครสนับสนุนมั่ง บัตรกำนัน พี ที ที เอาบัตรกำนัน พี ที ที แจกสักหนึ่งรางวัลนะ เติมน้ำมันฟรี หนึ่งพันบาท ได้เอาไหมอ่ะสจว่าไง ผมทำไม่ได้ ให้คนดูได้มี ส่วนร่วมกับรายการไง ต้องเดี๋ยวให้สจอาลิฟคานมาก่อนสจสจแป๊ะว่าไง <laughs> ทีมงานว่าไง ฮะ <laughs> ว่าไงเฮียบอ เฮียบอสบอกว่าสจแป๊ะอาชีทีม เดอะบีท ลูกละพัน ว่าไง อ่าโอเค นี่ <laughs> มันต้องมันต้องพันห้าแหละเฮียบอส มันต้องพันห้าแหละ โอเคไหม เฮียบอสพันหนึ่งผมมาร้อย โอเค <laughs> ดูกองเชียร์ขวามือหน่อยครับกองเชียร์ขวามือก็เยอะอยู่นะ นั่งกันอยู่บนมอไซค์ และเบอร์สจอาลิฟคานไม่อยู่นี่เอามาดามมาดามสจก็ได้นั่งอยู่นี่ มาดามแจกอะไรมาดาม แบงค์พันสักใบดิ ฮะ ว่าไง เออ เรามาชมกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับคู่สุดท้ายของด้านรอบแปดทีมสุดท้ายใครจะได้เก้าอี้ตัวสุดท้ายของด้านรอบรองชนะเลิศเรามาดูกันทางด้านซีดานทัวร์ครับจะได้เปิดเกมครับพนักโจโจอี้เหลือด้านบังแล้วก็บังดุลยิงด้วยซ้ายยังอยู่ มาครับมาดูกันต่อครับอัดฉีดของด้านเดอะบีทครับลูกละ สองพัน แล้วครับตอนนี้ครับเฮียบอส หนึ่งพัน แล้วก็สจแป๊ะอีก หนึ่งพัน มาครับมาดูกันต่อจังหวะนี้เจ้าไบรใบได้บอลจังหวะนี้ผ่าบอลเข้ามาแล้วก็แล้วก็ขวายังไม่ได้สามอีกครั้งลูกนี้แล้วก็ยังไม่ได้ไปต่อทางด้านทีมงานของด้านเดอะบีทให้มาที่สุชาติชัยใหญ่แล้วก็ทางด้านสุชาติชัยใหญ่เปิดมาจังหวะนี้แล้วก็มาติดทางด้านเจ้าดุลดุลไปต่อได้ไม่ได้เคลียร์บอลทิ้งมาให้กับด้านบังดุลอับดุลสลามสามานไปแล้วก็อับดุลสลามไปแล้วเว้ยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ไปถึงก็ได้จะผู้รักษาตัวครับเจ้าโต้ครับขวาบอลมาได้ บอลของคณะเดอร์บี้ นี่ถูกคู่กำไรคนดูครับ เอฟ ซี ดี เจ ตะวันจากจ่าตาบมาครับมาดูกันต่อ อยู่ที่ผู้รักษาประตูแจ็คธนชา ดูมาชมต่อสวัสดีห้าร้อยกว่าคนดูครับขยับคนดูไปหน่อยสถิติใหม่ของ คนดูตอนนี้อยู่ที่เก้าร้อยกว่าคน นะครับ เราขยับให้ไปถึงหลักพันให้หน่อยจ้ามาครับพนานนิราชบุงหา นิราชเปิดมาที่เจ้าใบพักอกลงมาได้แล้วก็ปาดมาจังหวะนี้มาติดได้เจ้าแสมเฉลิมพรเคลียร์บอลมาให้กับทางด้านก้องภพแล้วก็มาเข้าทางของด้านกับตันแหววเปิดมา แล้วก็ยังไงครับผู้ตัดสินบอกว่าเป็นที่บอลครับมาดูกันต่อจังหวะนี้มีผู้เล่นเจ็บอยู่ครับ มีผู้เล่นเจ็บอยู่ครับมีผู้เล่นเจ็บอยู่ครับโอเคขอบคุณครับ ไปดูคนเจ็บก่อนดูคนเจ็บก่อน อะไรนะ อ่ะพี่นันปูหัดบอกว่าเซ็งมากแบกระโดดตึกได้เลยครับ โอเคครับยังไหวอยู่ครับบรรดาราชานนท์ครับ มาชมกันต่อ ทางด้านทีมงานของซีดานทัวร์จะทุ่มคืนไปให้กับบรรดาเดอร์บี้ครับทำเกมบุกขึ้นมาใหม่ อยู่ที่สุชาติ เปิดบอลยาวๆมาที่ทางด้านราชานนท์มาที่สุชาติงัดมาจังหวะนี้มาเข้าทางของทางด้านแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าบอกว่าทางด้านสุชาติก็ไปทำฟาวล์ ฟรีคิกของทางด้าน ซีดานทัวร์ เซ็งมากครับผมตกรอบแปดแล้วครับ เซ็งมากๆเลยโอ้ยอย่าไปซีเรียสนี่คือวิถีฟุตบอลครับมันคงไม่มีใครไปถึงรอบชิงชนะเลิศทุกรายการหรอก เออ นี่ มาดูมาชมกันต่อ มาครับท่านเจ้าแซมเฉลิมพรครับซ้ายจะทำงานหรือไม่ครับกับสนามแบบนี้ครับปาดมาให้กับทางด้านเจ้าดุลได้อยู่ครับทางด้านเจ้าดุลแต่งเข้าซ้ายยิงแล้วก็ ยังอยู่ สวัสดีหกร้อยกว่าคนดูครับขยับต่อไปเรื่อยๆ ไปต่อไปต่อ มาชมครับ ทางด้านเจ้าโต้งครับผู้รักษาประตู ที่ทางด้านเจ้าโต้ครับผู้สามตุดบีครับเปิดบอลขึ้นมาให้มาครับทางขวาครับจำได้กับตันแหววมงตั้งเข้ามาจังหวะนี้โดนสกัดออกมาครับพระเจ้าบังลิกนพดลอังคลาแล้วก็ลูกนี้พุทธศิลป์มาบอกว่าชนะชัยยาไปทำฟาวล์เสียแล้ว ฟรีคิกของทางด้านซีดานทัวร์ มาดูมาชมกันต่อ กองเชียร์เขาขาว ชัดเจนอ่า นี่ นี่ยังมาไม่หมดนะ มาครับมาดูกันต่อลูกนี้เคลียร์บอลออกมาได้ยังอยู่ครับพระชำชุดดีนตัดสินใจยิงแล้วบอลต้องผืนลูกนี้แล้วก็ว้า เกือบเปลี่ยนทิศทางครับแล้วพุทธศิลป์เมาฟาวเสียแล้ว โอ้ยต้องระวังครับบอลตกพื้นนี่ เปลี่ยนทิศทางบอลนี่อันตรายครับแต่ยังดีครับพระเจ้าโต้ครับ เรียกว่าอาจขาดครับ สกัดด้วยเท้าไว้ได้ มาดูมาชมกันต่อ ให้มาครับทางด้านขวา อยู่ที่โจ๊กอิทธิพล โจ๊กอิทธิพลพาบอลขึ้นมาให้มาไม่ถึงครับมาติดทางด้านเจ้าดุลเจ้าดุลเปิดมาติดทางด้านเจ้าโจ๊กโจ๊กเปิดมาติดทางด้านกัปตันแววกัปตันแววตัดสินใจเปิดมาเจ้าใบพักออกมาได้จังหวะนี้แต่เข้าขวาจะยิงได้หรือไม่ได้ยิงด้วยขวาจังหวะนี้ไปติดทางด้านเจ้าแซบแล้วก็ยังไงครับเคลียร์บอลทิ้งออกข้างไป นี่ ไปโดนนมครับนั่นรอยเสื้อแจแซบชี้เลยครับว่ารอยเสื้อนี่รอยบอล <laughs> ไปโดนหัวนม น้องน้ำหวานบอกว่า เอฟ ซี ทีมที่ชนะค่ะ โอเคทักทายน้องน้ำหวานด้วย มาดูมาชมกันต่อ จะเป็น บอลของทางด้านเดอะบีท เอ็ก ร้องบ่าวเขาขาวเอ็กกระต่ายพิฆาต มาดูครับ นะ โอ้สจอาลิฟคานไปเชียร์เองเลยแล้วก็ลูกนี้มาครับพนักกองพบตะกัดมาจังหวะนี้ยังไงครับไปต่อได้หรือไม่ได้บังดุดอับดุลสลามดูดบอลลงมาจังหวะนี้ไปต่อมาแล้วครับพนักกองพบไปแล้วครับไปแล้วก็ไปไว้แล้วก็ไว้ไว้แล้วก็ไว้ไว้แล้วก็ไว้เรียบร้อย นี่ มาแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ของทางด้านสีเอ๋ยซีดานทัวเอกผู้กองโมดหมายน้องมะนาวจากทางด้านผู้เล่นหมายเลขสามสิบเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้คือเขาคือก้องภพอาจเสริม เอาแล้วเว้ยเฮ้ย สนุกแล้วเจอสวนกลับครับโอ้โห ทางด้านเจ้าโตพยายามจะเซฟแล้วก็เอามาอยู่ครับบอลมันแรงด้วยมาดูมาชมกันต่อบอลอยู่ที่ทางด้านเจ้าบัตเจ้าบัตปณิธานแล้วก็มาครับราชานนท์ให้มาที่เจ้าใบจะสวนกลับมาได้หรือไม่ได้เจ้าใบผ่าบอลขึ้นมาเองครับจังหวะนี้แหวกมาได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้แล้วผู้ตัดสินมาบอกว่าฟาวแล้วก็ฟาวเสียแล้ว สัปดาห์หน้าเงินล้านที่อุทัยธานีค่ะแถวบ้านหนูค่ะเขายกเลิกไหมลูก น่ากลัวแถวอุทัยธานีไม่กล้าส่ง นะ เจอกับเจ้าภาพนี่มีแต่ตายกับตาย <laughs> จาดุลชุดยังสะอาดอยู่เลย จาดุลแกใส่ให้ครบหรอกครับ แกเคยผ่าตัดหัวเข่ามาแล้ว มาครับคนดูเจ็ดร้อยคนดูขยับต่อไปเรื่อยๆครับขอสัก หนึ่งพัน คนดูได้หรือไม่ มาดูฟรีคิก ขยับนิดนึงครับทางด้านทีมงานสำรองครับ ผู้เล่นสำรองครับทีมงานฝ่ายจัดขอความร่วมมือว่านั่งอยู่ในเบนซ์สำรองครับ มาดูมาชมกันต่อ ฟรีคิกของทางด้านเดอร์บิท ได้หรือไม่ได้ มามามาแล้วก็มามาชม สายสุชาติชัยใหญ่ปั่นลูกนี้แล้วก็ สกัดออกข้างไป รอบแปดทีมสุดท้ายมาครับมาดูกันต่อจังหวะนี้ยังไงไหลต่อเข้ามารัชชานนท์รัชชานนท์ดึงมาให้กับทางด้านกัปตันแววล็อกหลบมาจังหวะนี้จะไปได้หรือไม่ได้เข้ามาติดทางด้านผู้เล่นของทางด้านซีดานทัวร์เบียดบังกันอยู่ยังไงครับราชบัตปณิธานแล้วก็พุทธศิลป์บอกว่าฟาวเสียแล้ว เจ้าแก๊สไปไหนครับวันนี้อยู่นะอยู่ยังไม่ได้ลง มาครับ อิทธิพล อิทธิพลแก้วเขียวเปิดมาเจ้าใบโดนทางด้านเจ้าโจอี้สกัดออกมาอยู่ที่ทางด้านบังดุดอับดุลสลามสามารถแล้วก็ลูกนี้ยังไงก็ไปโดนทำฟาวครับ เจ้าบ่าวป้ายแดงครับ แล้วก็ บอลจบไปต่อนานาได้เลยใช่ไหมครับบังไปดิ นักเตะคนไหนถุงเท้าไม่ติดโคลนมารับตังค์ที่หนูหนึ่งพันบาทค่ะ โอ้แม่งติดโคลนเพเบอร์ เออ <laughs> มาดูต่อ แล้วก็ ยังอยู่ ถือว่ายังอ่านได้อยู่ครับเจ้าโต้ควางบอลมาให้กับด้านซ้ายครับมาเทด้านเจ้ากวางกวางชัยวัฒน์ไหลต่อมาจังหวะนี้สั้นไปแล้วก็มาติดด้านเจ้าบ้านปณิธานบ้านปณิธานเสียบอลมาเข้าทางรัชชานนท์รัชเอ๋ยรัชชานนท์เปิดต่อมาให้กับทางด้านเจ้าไบรท์ไบรท์แล้วก็ไบใบไปใต้ไม่ได้ไม่ได้เบียดบังกันอยู่แล้วก็จังหวะสุดท้ายล้มลงไปผู้ตัดสินบอกว่าเลยต่อไปไปต่อได้ไม่ได้มุนะที่ทางด้านชัยวัฒน์ชัยวัฒน์เข้ามาที่เออไม่เอาใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอา ถอยถอยถอยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเย็น ถอยมาเลยถอยมาเลย ใจเย็นๆครับ ฟรีคิกของทางด้าน เดอะบีนจะมีขยับตัวผู้เล่นครับ เอาทางด้านเจ้าต้าถาปกรณ์มากมีครับลงมาแล้วครับ สุนาร่างสูงใหญ่ มาดูครับเสมอได้หรือไม่ได้ทางด้านอิทธิพลเปิดมาทางด้านเจ้าต้าเอาบอลลงมาครับจังหวะนี้ล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ยังยิงไม่ได้ครับด้านทางด้านต้าถาปกรณ์ล้มลงไปผู้ตัดสินบอกว่าเล่นต่อไปครับแล้วก็จะสวนมาครับมีผู้เล่นเจ็บอยู่ครับแล้วก็ได้หรือไม่ได้ มีผู้เล่นเจ็บอยู่ขอเสียงปรบมือให้กับอับดุลสลามสามานครับ สปีริตน้ำจิตน้ำใจนักกีฬาครับนี่ครับ ถึงแม้จะเป็นเกมสวนกลับก็ตามครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆกว้างกว้าง มาครับยังเล่นต่อได้ครับทางด้านธรรมกรครับ ครับทุ่มเข้ามาแล้วก็ราชานนท์จะเตะคืนไม่ให้กับทางด้านทีมงานสีดานทัวร์ ชมกันต่อ เป็นบอลทุ่มแหมผู้ตัดสินบอกว่ากินแดนเยอะไปหน่อย ทางด้านเจ้าดุล ทุ่มยาวๆมาให้กับอับดุลสลามมงตั้งมานี่มาติดด้านอิทธิพล รัชชานนท์ชัยวัฒน์ มาที่เจ้าใบ ใบได้บอลอยู่แล้วก็ไปต่อครับทางด้านจังหวะนี้ครับเขี่ยบอลทิ้งออกไปก่อนแล้วครับ มาตั้งรับกันใหม่แล้วก็ขอลูกบอลครับทีมงานครับลูกบอลหยุดเวลาด้วยโอเค โอเคขอบคุณมากครับ มาชมกันต่อ เริ่มเกมครับจังหวะนี้เปิดมาแล้วก็มงสกัดออกมาได้ครับแต่ก็ยังอยู่ด้วยกับตันแววเปิดมาอีกครั้งลูกนี้ก็มงสกัดอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ยังอยู่กับตันแววสวนมาจังหวะนี้ราชานนท์บอลลงมาล็อกเข้าขวาแล้วก็ยิงด้วยขวาจังหวะนี้แล้วก็ยังไม่ได้ บอลของนำรักษาประตูครับแจ็คธานาชา จะขยับลงหรือไม่ครับทางด้านตั้มดุสิตหนองปทุมครับอ๋อไม่ลงครับแค่ชี้เฉยๆ โอ้โห มา ที่อับดุลสลาม อับดุลสลามไปต่อได้หรือไม่ได้ครับโดนด้านอิทธิพลแก้วเขียวสกัดบอลออกข้างไป เก้าอี้ตัวสุดท้ายตอนนี้ทางด้านซีดานทัวร์ดึงจับอยู่นะครับแต่ยังไม่นั่ง แล้วก็ จะได้ทุ่มเข้ามา มาครับทุ่มมาให้กับ มาติดทางด้าน อยู่ที่โจ๊ก โจ๊กอิทธิพล กับตันแวว กับตันแววเปิดมาจังหวะนี้สกัดเข้าทางของด้านเจ้าบาสปณิธานบาสปณิธานพลิกมาได้หรือไม่ได้พลิกได้หรือไม่ได้แล้วกับตันแววไปทำฟาวครับ ว้า มีคิกลูกนี้ครับ ทางด้านเจ้าโจอี้ สวัสดีแปดร้อยกว่าคนดูครับ มาครับ ทางด้านโจอี้หรือนะบังดุลเปิดยาวๆมาเฮ้ย อยากอยู่ เซฟออกหลังไป มาดูมาชมกันต่อ มาชมครับเล่นกันสั้นๆอยู่ในด้านมุมด้านขวาแล้วก็จังหวะสุดท้ายไปโดนทางด้านผู้เล่นของเดอะบีทออกข้างไป จะได้ทุ่มเข้ามาครับแล้วก็มีเจ็บครับอับดุลสลามครับเจ็บ ไปครับอาด้าสุภกิจลงมา บาส มานิทาน มาที่ ชัยวัฒน์แยกบอลมาให้กับอาด้ารัชชานนท์ เปิดบอลยาวมาจังหวะนี้สาดคืนกลับไปที่สุภกิจและพุทธศิลป์เบาหมดเวลา เป็นทางด้านซีดานทัวร์เอกผู้กองโมดบายน้องมะนาวครับได้ไปต่อในรอบรองชนะเลิศครับแล้วก็ขอขอบคุณทางด้านทีมงานของด้านเดอะบีทเอก รองบ่าวขาวๆเอกกระต่ายพิฆาตครับที่ส่งร่วมการแข่งขันในปีนี้ครับ ว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับโอ้โห มาเจอกับทีม เรียกว่าเดินสายร่วมกันแล้วครับของสองสองทีมนี้ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาครับการหยิบฉลากรอบรองชนะเลิศครับ เดี๋ยวเจอกัน